โอ้โห
อย่าดังจังที่เอาเยอะ
แรงเหรอ <laughs> อยู่กับคาแรงครับวันนี้ว้า meeting รถไถครับรถไถเยอะจัดเลยอะ เอา เขามารอปั่น ดูอะโอ้โห เอา เหยียบหน่อยลูกพี่ วันนี้มาทำงานเอากล้ามครับโอ้โห ตีไปเลยครับพี่น้อง อ๋อสุดจัดครับ อ๋อดูแกไปว่ะ เดือดเกิน ขาแรง ขาแรง เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ โอ้ ไหวเปล่า โอ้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 ไม่ดีดราคา ดีดตัวมาดีดนะ โอ้ ไม่ดีราคาพี่ โอ้โหเหรอ เดือดจัดเดือดจัด โอ้ทีมงานนี่เขาขาแรงอยู่แล้วครับ โอ้เจ้า ขอเดือดเดือดขอเดือดเดือด ไปลูกพี่เหยียบโอ้อันนี้ขับเหรอ เป็นแรงจังเลย รอบสุดท้ายครับ
เอาที่ผ่านไปก็ลงมาช่วยฮะ
โอ้โหปั่นตามเลย เอาไป เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ